ถุงแม่ห่อไปหน้ารถเบิดแล้ว
ครับข้าวเช้าวันนี้ครับ แม่มีนึ่งเห็ดใส่หยังในแม่นึ่งเห็ดนี่
ใส่น้ำปลาสุดรสผักอีตู
ผักอีตูครับน้ำปลากับชูรส
อูเห็ด อูเห็ดหมกเห็ดบ่แม่นหนึ่ง เขาเอิ้นอูเอา
นี่ครับแจ่วปลาแดกต่อนครับพ่อใหญ่รองมาฝากว่านแม่ตำเลยมักคัก เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายวิธีทำให้เบิ่งครับ แล้วก็มีอ่อมปลาไหลมื้อเช้า หมึกย่างของโปรดเขาปั้นเด้อนี่ปั้นกินแล้วเฮ้ย เบิดแล้วฉันบอก เบิดไวแท้ โอ้ย เอาอีก เอานี่เอาอีกนี่ สนใจไหม สนใจไหม
สนใจตัวคนเดียวเบิ่ง
สนใจไหมนี่
ลูกเอาไหมลูกลูกขึ้น
เอานี่โอ้ยเมียวมาเอามันโลเด้อเมียว นี่ มันโลเด้อเมียว โอ้เบิดชิ้นหนึ่งแล้วเด้อนี่ชิ้นที่สองเด้อนี่ อ้อกินยังไงฉีกกินยังไงฉีกกินเป็นอยู่บ่ ฉีกกินทันบ่ ไอสัตว์กินเนื้อนี่มันชอบเนื้อวัวสุดๆเด้อนี่
มีคนมาถ้วยเป่ามาเนี่ย ไปสิใส่บักแตงไปซั่วนี่
ข้าวเช้าครับนี่
<laughs> มันแก่มันกินสุกบ่ได้
แตงอ่อนพร้อมบ่แม่
เป็นบักแตงอ่อน
แม่กำลังห่อข้าวให้อ้าย ครับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้า
มันขึ้นตักเขาไปถือเอาแม่ค่ะยกบ่ได้
กับนึ่งเห็ด เห็ดนางฟ้าครับ
นี่ก็บ่นึ่งอะผู้เดียวกินข้าวผู้เดียว
เข้มข้นจับนัวแล้ว
เขาจะบอกประมง ฮะ
เจียวแบบจอยแล้ว
เอาจากตัวสองตัวเพื่อมันกิน
ครับ ปลาแดกไม่ลองมาฝาก
สี่กัน สี่กันกับกระเทียม
ไม่ว่าสีกองแซ่บ
ตัวสองตัวก็พอ
มันจะแซ่บว่ะ สี่กับกระเทียม
หมึกแห้งครับหมึกย่าง ของโปรดเขาปั้นเนาะคุณมึน ไอ้ หมึกอีกแล้ว ฉีกไปมันมีคนฉีกให้แม่ถามให้คมก่อน ให้คมมาฉีกให้ก่อนยังไง แซ่บมาก เจ้าไปเลยตอน กับที่เด็ดพร้อมปลาไหล มีลูกโดดพร้อม มีผักกระแยงพร้อม ใส่ผักขมพร้อมอยู่แม่น
อืม
ใส่ผักขมพร้อมครับผักกระแยงผักขม ลูกโดดเอาสองชิ้นเลย ใส่มะเขืออ่อนพร้อม เต็มซ้อนแล้วบ่ขึ้น ใส่บักเขืออ่อนผักกะแยงผักขม
เบิดบักลาเบิดแล้ว ลูกลาบ่ทันอิ่มบ่ โอ้ยลูกลาผู้ใดบ่อิ่ม
หอมผักกะแยงหิน
เอานี่แล้วอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วเด้อนี่ กัน อือบ่เสีย นี่กินขาขาปากเด้อเลย เดี๋ยวเจ้าเลยเด้อเลย นี่กินสุรุ่ยสุร่ายอยู่
ยาวแซ่บ ไอ้ไปใช้เนี่ย
หาลูกมัน
มันพ่น
มันบ่มีอันเฮียนบ่มีรถขี่ มันหมามันสิเกี่ยวของมัน
ครับแซ่บมาก ให้ปั่นกันยังมาก หมึกแห้ง เป็นเกียง ปลาละวานครับ ข้าวเจียวมานี่
เดี๋ยว
เส้นใส่อกโตน ไอ้วุ้นเส้น เห็นอย่างไรที่ซั่วอีหลีบ่นี่ แม่กำลังสิซั่วบักแตงครับ ผ่าออกมันบ่สุกเลยซั่วเลย แซ่บมาก ใส่อ่อมปลาไหลอีก ไม่หางปลาดุกเลย ทำไมซั่วบักแตง ไม่คมนั่นมากเลย
มันคมข้าวต้มน้ำหมา
จับอ่อมปลาไหลใส่ผักกะแยง
โอ้น้ำบ่มีบ่ลูก
ปัญหาน้ำกิน
เออ ก้มเบิ่งบ่มีน้ำกินแล้วเบิ่งหน้าแม่ปึ๊บโลด โอ้ย
อ้าวให้ถึงบ่ดูแลน้ำเขาปั้นเลยถึง
บ่ต้องขอบคุณดอกโอ้ยกิน
เลียมือแลบๆมือ
คือค่ะ
จังบ่กินบัดนี้โอ้ยกินแล้ว
ว่ามีลูกสองคนมีลูกสามคนเถอะ น้ำบ่สะอาดบ่กินเด้อ อยากยังเหลือเบิ่งหน้าแม่ปั๊บโลด
อ่อมปลาไหล ไปน้ำคนไป มา วันนี้ถึงวันตึงไป ถือว่าสิแซ่บแกงปลาดุกกว่าครับ เดี๋ยวเป็นเส้นจะว่าง ปลาหมึกย่าง แจ่วบอง สุดยอด นึ่งเห็ด อ่อมปลาไหลก็แซ่บ ไม่อย่างว่า
มันจะตกมาตกตกมา
ไม่เอาบ่
ตกมาได้
ก็ต้องปักอยู่หันนี้มาใส่ ด้าน
ตรงไปมา
แล้วเดี๋ยวนะ ชิมนะ
โอ้โห
อย่าถึงซั่วบักแตง ซั่วบักแตงต้องใส่ในมันพร้อมเลย
เล็กกูเดียว
ครับดีครับ แซ่บมากซั่วบักแตง มีรสหวานของบักแตงสุก ไม่แซ่บทั้งหวานทั้งเปรี้ยว ครบรส ถ่ายรูปไว้นะ
ผู้เฒ่ามาที่ ผู้เฒ่าโบราณ
พ่อเฮ็ดหยังอยู่นี่เปิดพัดลมบ่
ใส่ยังเดียว
เดี๋ยวแล้วเขาจะไต่อยู่นี่ อิ่มเลยนี่ต้องกินแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เปิดมันไว้บนเปิดพัดลมนอนบ่ได้มาคืน
เขียนออกคุณไปเอาปลั๊กคุณ ในร้าน
ไม่ได้แล้วบัด
เอ้ยสองดอกไว้นั่นละปลั๊กนั่นเดี๋ยวเสียบไหม ลวดมัน เป็นสนิมแล้วมันได้ ยาก
ปักคือ ปักแหกหูกด ปัก
ครับประมาณ ไปลุก ปั้นอิ่มแล้วนอนเลยบ่ ปั้น
ปลาหมึกสองตัวอิ่ม คือใส่หน่อยว่า
ครับ แซ่บซั่วบักแตง แตงไทยครับมัน แซ่บมากยอบแจ่ว กับมือแห้ง
ยาเขา ยามีอยู่ข้างบ้านแล้วยังมา ซื้อไม้เพิ่นหมู่บ้าน
ชัวแข็ง
คนไข่มันกินซั่วผักแตงจังได๋ จังลงคอ
ปล่อยปลาซิว มันปล่อยปลาซิวคือว่า
สดลื่นๆแบบ
ไปได้ฟองมันแซ่บ ก่อนจะต่อย มันสิสมัคร
อยากไปทางขวาเลยอิ่มแล้ว มึกเหลืออยู่ นอนอยู่นี่ตัวนี้
มึงข้างอย่างอีเป๋ ห่วย มึงห้าม อีตัวน้อย ออกไปแม่ อีตัวน้อย ออกไปแม่ มึงมาพลอยมัดใส่ลูกกูบ่มื้อนี่ มึงก็น่าขามันฝัง มึงก็น่าหนีแม่ นี่แม่ ออกมา มึงตายแล้วมึง มึงมานอนแมงหยังนี่ บอกว่าทางนอก ทางนอก โอ้
ของใครทำเลย
มันหยาบหยาบอยู่ เอาน้องละ
เอาตู้ซิ่งก็ไปได้นะ
หมา หมายังบ่จักความสอนปานใดก็บ่จื่อ
มันจักความปานนั้น
เตะเว้าคราวเดียวยังหนีน่ะ มันหูได้ยินก็เสยได้บ่ลูก
น้องมัน
จักความ เตะว่าจะเอิ้นชื่อเตะว่าเดียวลูกแล่นลูก
มาตึกกระดุงมาตึกแหงกูก็
แหง
ลองมันคือ
ต้องหาแหง
เทียมนั่น
มันต้องดูเถอะ เรื่องแห
นำมาอะไรที่มันจับ คนเขาก็ลงไปว่าในภาษาทางโลกโลก คนทางใต้คำอุดม เรียกทางไปเลย คนมาล่องตั้งล่องนั่งใต้
ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ข้าวปั้งนะครับ ข้าวปั้งใหม่เด้อ ข้าวปั้งอิ่มแล้วเด้อวันนี้เนี่ย ปั้น อุ้ย เบิ่งข้าวเดียวเว้ย มึนตาเบิ่งนิดหน่อยหนึ่งเว้ย บ๊ายบาย
น้ำหวานน้ำหลาย
บ๊ายบาย
โอ้ย